ช็อปกันไปเลยกับราคาต่ำกว่าทุนขาย มาเลือกซื้อเลือกช็อปกันให้จุใจ ในงานลดแหลกแจกฟรี บริษัทคิวเซนประเทศไทยจำกัดนำทัพสินค้า เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องครัว รองเท้า พร้อมทั้งสินค้าแฟชั่นมากมาย มาลดราคาต่ำกว่าทุนขาย ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันไปเลย อาทิเช่น ฝาอบลมร้อนรุ่น เอช ดับเบิลยู ซี โอ ศูนย์เก้า จากราคาปกติ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือ สามร้อยสี่สิบห้า บาท ตู้อบขนาด หกสิบ ลิตร รุ่น เอช ดับเบิลยู อี โอ ศูนย์ห้า จากราคาปกติ หกพันสี่ร้อยหกสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาท ถังต้มน้ำไฟฟ้าขนาด แปด ลิตร รุ่น เอช ดับเบิลยู อี ยู ศูนย์ห้า พี ยู จากราคาปกติ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ลดเหลือ หกร้อยยี่สิบห้า บาท หม้อต้มไฟฟ้าอเนกประสงค์รุ่น เอช ดับเบิลยู อี พี ศูนย์เก้า จากราคาปกติ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบห้า บาท หม้อสุกี้และบาร์บีคิว รุ่น ซี อาร์ เจ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอช ไอ จากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท ลดเหลือ หกร้อยเก้าสิบห้า บาท เครื่องผสมอาหารขนาด สองจุดแปด ลิตร รุ่น เอช ดับเบิลยู เอฟ เอ็ม ศูนย์สี่ จากราคาปกติ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพันสี่สิบห้า บาท พัดลมอุตสาหกรรม สิบแปด นิ้ว รุ่น เจ ที หนึ่งแปดสอง จากราคาปกติ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ลดเหลือ แปดร้อยสิบห้า บาท ยังมีสินค้ารองเท้าแฟชั่นแบรนด์แท้จากไต้หวัน เริ่มต้นที่คู่ละ หกสิบเก้า บาท สินค้าแบรนด์แท้จากญี่ปุ่นนิโคปี เริ่มต้นที่ สี่สิบห้า บาท พบกับกิจกรรมภายในงานอีกมากมาย วงล้อลุ้นโชค ลุ้นรับสินค้าฟรี สินค้าราคาพิเศษยังจุใจไม่พอ มาพบกับสินค้านาทีทอง วันละสองรอบ สินค้าแลกซื้อ ราคาสุดคุ้มกันไปเลย มาพบกับพวกเราได้ที่บริษัทคิวเซนประเทศไทยจำกัด ถนนกิ่งแก้ว ซอยกิ่งแก้ว ห้าสิบสี่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกวันไม่เว้นวันหยุดตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที